บอบช้ำ Yemen อัดอเมริกาฝรั่งเศส Isarael น่วมรอบทิศ มีรายงานการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างเรือรบของอเมริกาและฝรั่งเศสที่คุ้มกันเรือสินค้าของตน เรือฟริเกตฝรั่งเศสโดนกองทัพฮูตี Yemen โจมตีขีปนาวุธ 3 ลูกในทะเลแดงตอนใต้ ในช่วงที่ฝรั่งเศสกำลังชุลมุนเผลอป้องกันเรือรบของตนอยู่นั้น Yemen ได้โจมตีขีปนาวุธใส่เรือสินค้าบรรทุกคอนเทนเนอร์ที่อารักขามาทำให้เกิดไฟไหม้ เรือสินค้าฝรั่งเศสลำนี้กลายเป็นขนมปังปิ้งไปเรียบร้อย หน่วยงานรักษาความปลอดภัยทางทะเลอังกฤษรายงานว่ามีเรือสินค้าอีกลำโดนโจมตีอย่างรุนแรงในทะเลแดง ห่าง 23 ไมล์ทะเลจากเมืองโมคาประเทศ Yemen ต่อมาวันที่ 23 มีนาคม 2567 กองบัญชาการกลางสหรัฐยอมรับว่าตั้งแต่หลังเที่ยงคืนถึงช่วงเช้า กองทัพฮูตี Yemen โจมตีขีปนาวุธต่อต้านเรือชนิด ASBM จำนวน 5 ลูกใส่เรือบรรทุกน้ำมัน MV ฮวงปู่ติดธงปานามาเกิดไฟไหม้ อ้างว่าจีนเป็นเจ้าของแต่ต่อมาทางจีนออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่เรือของตน เช้าวันที่ 24 มีนาคม 2567 Yemen โจมตีโดรนพลีชีพ 6 ชุดใส่เรือรบ USS Carney DDG 64 ของสหรัฐในทะเลแดงทางตอนใต้ แต่อ้างว่าสกัดได้ 5 ชุด ส่วนอีก1ชุดไม่ได้บอกว่าใช้ส่วนไหนของเรือสกัดไว้ ต่อมาชาว Yemen พบร่างทหารเรืออเมริกันที่เหลือเป็นอาหารปลา ลอยมาเกยชายหาดชายฝั่งโฮไดดา ที่เกิดจากการโจมตีอาวุธบั้งไฟใส่เรือรบ USS มาสันในทะเลแดงจนพลัดตกจากเรือ ที่ร่างเขาพบไฟไม่เกรียมทั้งตัว ทางกองทัพสหรัฐยังไม่ได้ติดต่อขอรับร่างทหารของตนเพราะคงเขิน ผลการต่อสู้กับ Yemen มาราว2 เดือนกองทัพสหรัฐขาดสต็อกระเบิดเจแดมไปเรียบร้อยแล้ว เพราะ Yemen ตรวจพบซากหัวจรวด Tier 2 ซีแซมที่มีระยะยิงใกล้แค่ 105 กิโลเมตร จรวดของเด็กเล่นแบบนี้ทำอะไรคลังอาวุธ Yemen ในภูเขาไม่ได้ ทำได้แค่เกิดเสียงและแสงเท่านั้น เป็นการเผยจุดอ่อนให้ Yemen เห็นว่ากองทัพเรือสหรัฐเกิดวิกฤตขาดแคลนอาวุธอย่างหนัก กระตุ้นให้ Yemen เร่งโจมตีเรือของสหรัฐหนักขึ้นกว่าเดิมแม้เรือบรรทุกเครื่องบินจะหนีไปแล้วก็ตาม ราคาค่าขนส่งของเรือจีนรัสเซียอิหร่านย่อมมีราคาถูกกว่าบริษัทเดินเรือสหรัฐและยุโรป เนื่องจากกลัว Yemen จึงต้องหนีอ้อมไปแหลมกูดโฮปทวีปแอฟริกา ผลักดันให้อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐและยุโรปสูงขึ้นราคาสินค้าแพงขึ้นทั้งแผ่นดิน กองทัพฮูตี Yemen ทดสอบยิงขีปนาวุธร่อนไปยังเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไดโมนาของ Isarael แต่ยังไม่มีรายงานผลกระทบเพราะทางการปิดกั้นข้อมูลความเสียหายไว้ นักรบอิรักประกาศโจมตีโดรนพลีชีพใส่สำนักงานใหญ่ของกระทรวงกลาโหม Isarael ในกรุงเทลอาวีฟ กองทัพฮิซบอลเลาะห์เลบานอนโจมตีจรวดกว่า 50 ลูกถล่มฐานทัพทหาร Isarael บนที่ราบสูงโกลาน เกิดเสียงระเบิดและไฟสว่างจ้าไปทั่วยามค่ำคืนพร้อมเสียงไซเรนเตือนภัย สื่อ Isarael รายงานว่าเกิดเหตุโจมตีโดยอาวุธใส่เรือรบทางทหาร2ลำ มีการระเบิดและควันไฟจากเรือใกล้แคว้นกาลิลีตะวันตกตอนเหนือ Isarael ขีปนาวุธลึกลับโจมตีฐานทัพเถื่อนสหรัฐในเมืองคารับอันจิทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ส่วนในเขตกาซารัฐ Palestine เหลือการสู้รบที่สำคัญคือเมืองข่านยูนิตมีขนาดพื้นที่เท่าตำบล แต่กองกำลังผสมนานาชาติจากบริษัททหารรับจ้าง 22 แห่งติดหล่มมา 3 เดือนยังไปต่อไม่ได้ เป็นเครื่องบดเนื้อที่มีทหารอเมริกันกลับบ้านเก่าในถุงซิปราว 10% จากทุกสัญชาติ คืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่มืดมนของฝ่าย Isarael เพราะโดนซุ่มโจมตีรถบรรทุกทหารหนักมาก แม้เครื่องบินรบจะทิ้งระเบิดช่วยแต่โดนพวกเดียวกันเองจึงสูญเสียหนักกว่าเดิม วิเคราะห์ว่าแก๊ง3ออเมริกาอังกฤษ Isarael บวก1ฝรั่งเศสกำลังเผชิญของแข็ง ทีม3อฮูตีฮิตบอลเลาะฮามาสบวกอิรักซีเรียที่เป็นเหมือนรังต่อแตนที่เผลอเมื่อไรโดนเมื่อนั้น เรือรบและเรือสินค้าที่ถูกโจมตีทำลายไปกว่า 70 ลำทหารอเมริกันถูกปิ้งย่างกลายเป็นอาหารปลา ไม่สมราคาคุยหน่วยรบเทพคือการันตีว่า Yemen เหนือกว่าแก๊ง3ออย่างชัดเจน ส่วน Isarael แม้จะปัดป้องตรงไหนก็โดนตรงนั้น เคยชนะสงคราม 6 วันกับ 10 ประเทศคุยมา 57 ปี แต่มาเจอสงคราม 6 เดือนยังไม่ชนะนักรบกางเกงวอม Palestine พื้นที่ขนาดตำบล แก๊ง3อถูกเจาะแตกทุกแนวรบน่วมปูดไปทั้งตัวคงไม่อาจประกาศชัยชนะได้อย่างแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป